Ford Ranger นะครับวันนี้ติดตัวชุดแร็คจักรยานของทาง Thule นะครับผมจะเป็นตัว Thule นะครับ proride นะครับ ตัวนี้จะไม่ถอดล้อหน้านะครับผมสามารถใส่จักรยานเสือหมอบเสือภูเขาได้นะครับผม ในส่วนของตัวแร็คจักรยานนะครับ ตัวฐานวางล้อหลังตัวนี้ก็จะมีตัวสายรัดนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวยางตัวนี้นะครับกันไม่ให้ตัวล้อเป็นรอยเวลาเรารัดสายนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังจะมีตัวสายรัดแล้วก็มีตัวยางรองเหมือนกันนะครับผม ในส่วนของตัวล็อกแร็คจักรยานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกุญแจกันขโมยนะครับผมสามารถล็อกตัวของแร็คจักรยานกันขโมยนะครับ แล้วก็ล็อกตัวจักรยานนะครับผม นี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวก้านนะครับ จับกับตัวเฟรมเพื่อล็อกให้ตัวเฟรมไม่หลุดนะครับ เวลาเราขับขี่ ในส่วนตัวนี้จะมีตัวยางรองนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเฟรมเป็นรอยนะครับ โอเคครับสำหรับ Ford Ranger นะครับผมติดตัวชุดแร็คจักรยานนะครับ ท้ายรถของทาง Thule นะครับผมรุ่น proride นะครับ